หลวงบานค่ะ เจ้าแมงน้อย มากินน้ำหวานเหรอ เจ้าแมงน้อยมากินน้ำหวาน แมงลม แมงลมกดนะคะ หน้าแล้งเขาจะไม่ค่อยงามบัวหลวงค่ะ หน้าแล้งเขาไม่ค่อยงามนะคะ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ออกดอกให้นะคะ บางทีออกมานี่ยังไม่ทันบานเลย แดดเผาไหม้ไปแล้วค่ะ แต่นี่เขาอยู่ในร่มนะคะ ดอกเขาไม่ใหญ่ แต่ก็ให้ความสวยงาม มีอยู่ซ่อนอยู่ข้างหลังอีกดอกหนึ่งค่ะ นะคะ พอโดนฝนนิดนึงเขาก็เริ่ม บานค่ะ ดอกเปาะนะคะ เอาใบ หรือหัวมัน ไปใส่แกงผัดเผ็ดค่ะ จะอร่อยมาก ดอกเขาบอบบางมากค่ะ โดนน้ำนิดนึงก็ไม่ได้ เขาก็จะ เขาบอบช้ำง่ายมากค่ะ ต้องถนอมหน่อย นานๆจะเห็นหัวเขา ฝนลง 2-3 วันนะคะ เขาก็เริ่มบาน ใบเปาะเนี่ยถ้าเผื่อ ไม่มีฝนเขาก็จะหายไปค่ะ หาไม่เจอ มีฝนเขาก็จะ แตกใบออกมา แล้วก็ มีดอกค่ะ ฉะนั้นเราต้องคอยแยกคอยดูเขานะคะ ปล่อยทิ้งๆกว้างๆหัวเขาก็จะเน่าไปค่ะ สูญพันธุ์ค่ะ ต้องคอยระวัง เขาโดนฝนนิดนึง เขาก็จะแตกใบอ่อนออกมาค่ะ นะคะ แตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมา ยอดอ่อนนี้เอาไปผัดกะเพราได้นะคะ เอาไปยำก็ได้ค่ะ เวลา ถ้าเผื่อไม่เขาร้อนมากๆเนี่ยเขาก็จะหายไปตอนนี้ป้าน้องเนี่ยพยายามรดน้ำทุกวันนะคะเช้าเย็น เนี่ยค่ะเขาก็จะแตกยอดออกมาให้ นะคะ เราไปผัดกะเพราอร่อยมากเลยค่ะ เขาจะหอม หอมมากเลย ป้าน้องเคยไปบ้าน เพื่อนพ่อเด็กเขา ภรรยาเขาทำกับข้าวอร่อย วันหนึ่ง เขาผัดกะเพรามาให้กิน ผัดปลาไหลมาให้กินปรากฏว่าหอมหอมถามมันหอมอะไรเขาบอกหอมหัวเปาะ กับใบเปาะ ป้าน้องก็เลย มันจะดับกลิ่นคาวทั้งหมดอะค่ะ ลูกป้าน้องเคยเป็นไวรัสลงตับ เขาไม่ให้กินของมันป้าน้องก็เอาไปผัดกับปลาค่ะแต่ใช้น้ำซุปนะคะแล้วก็ตำหัวเปาะใส่เนี่ยโอ้โหกลิ่นหอมมาก เราก็จะเน้นพวกเผ็ดไว้แล้วก็กลิ่นหอมของเปาะนี่ค่ะ ทำให้น้ำลายสอและอยากกิน นะคะใครมี ปลูกไว้ที่บ้านก็ดีนะคะเนี่ยเวลาจะผัดกะเพราหรืออะไรเนี่ยโอ้โหหอมมากเลย ใส่แกงก็ได้ค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกไม่ยากแต่ต้องคอยดูแล เพราะเขาจะตายง่ายค่ะ เขาจะเน่าง่ายฉะนั้นเขาก็ต้องดินต้องผสมทรายหน่อยค่ะเนี่ยป้าน้องเอาเปลือกไข่มาโรยค่ะ แล้วเขาโดนฝนเขาก็เลยงอกขึ้นมาค่ะเนี่ยแตกใบอ่อนจูชายนะคะ
จีนขึ้นมา
เขาจะต้มเลือดหมูกินหรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่ง ผักฟอกเลือดค่ะ เนี่ยตอนนี้บ้านป้าน้องงามมากเลยค่ะ เอาไปเขาบอกว่าเอาใบเนี่ยไปปั่นกิน แก้มรักษามะเร็งได้ค่ะมะเร็งจะหาย เนี่ยไปปั่นแล้วคั้นน้ำกินค่ะ บ้านป้าน้องจะปลูกไว้ เขา นั่นมาก็คอยแยกคอยอะไรเขานะคะเขาก็จะอยู่ทนค่ะถ้าเผื่อเราไม่แยกไม่อะไรเขาก็จะเน่าตายได้ค่ะ เนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยป้าน้องก็คอยเด็ดคอยดูแลเขาค่ะ เขาจะงามมากเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้มาปลูกตายปลูกตายแต่คราวหลังนี่ ขึ้นง่ายมากค่ะ นะคะป้าน้องก็จะปลูกไว้ เอาไว้เวลาแกงจืด หรือบางที เอาไปใส่ พวก แต่งหน้าผักอะไรนะคะ เวลายำหรืออะไรบางทีเราหาต้นผักชี ต้นหอมไม่ได้นะคะก็ใช้นี่แทนค่ะ เขาเป็น ผักฟอกเลือดอยากรู้สรรพคุณของจีนชูฉายเข้าไปดูใน Google ก็บานตลอดนะคะ
น้องนะคะ
เนี่ยกล้วยไม้ก็เริ่มออกดอกไว้นะคะ
ห้อย
อันนี้ฟ้ามุ้ยค่ะ แต่ป้าน้องเอารากลงดินเห็นไหมคะ เขาก็จะ รากเขาจะไม่ฝ่อค่ะ ไม่ต้องเอามาแช่น้ำยาค่ะ เขาก็ออกดอกตลอดนะคะ พอ ช่อหนึ่งบาน โรยไปช่อนี้ก็เริ่มแทงดอก
น้องก็ลงสวนนะคะ ก็เก็บผักวันนี้ได้พริกนะคะ เนี่ยพริกสวนค่ะ ก็มีได้กินทุกวัน แต่มันดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราปลูกธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ใช้ยาฉีดเลยค่ะ ก็ใส่ ขี้วัวขี้ควายแล้วก็รด ให้ปุ๋ยธรรมชาติค่ะ พวก EM หรือปูนเปลือกหอย หรือ บางทีก็ น้ำจาก ล้างจานเนี่ยค่ะ ก่อนจะล้างเนี่ยก็เทใส่ถังไว้ แล้วก็เอา ไปเทโคนต้นไม้ เอาน้ำราดค่ะ ไม่เขาจะเค็มไปค่ะ เขาจะเกิดตามธรรมชาตินะคะ
เห็นป้าน้องทำกับข้าวที่เยอะๆนะคะ บอกทำไปทำไมเยอะๆ ป้าน้องไม่ได้ทำกับข้าวทุกวันนะคะ ป้าน้องก็จะเปลี่ยนกับข้าวไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างหลนปลาเค็มเนี่ยป้าน้องทำไว้ ก็ทำทีเยอะ พอทำเสร็จป้าน้องจะแบ่งไว้ใส่บาตรก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ เอาไว้กิน แล้วก็ จะเอาไว้ให้ลูกค่ะ แล้วก็เก็บไว้ ใส่ถุงแช่ฟรีซแต่เวลาอุ่นนะคะ อย่ามาอุ่นทั้งถุงนะคะ เดี๋ยวต้อง ใส่ภาชนะ ไม่อย่างนั้น สารในถุงเนี่ยเขาออกมาจะเป็นสาเหตุให้เกิดมะเร็งค่ะ นะคะ อันนี้ก็มี ฟักเขียว ต้ม เครื่องยาจีนค่ะ ถ้าเผื่อเรารู้ตัวว่าเราจะกิน พรุ่งนี้จะกินอะไรกลางคืนเอาออกมาไว้ช่องธรรมดาก่อนนะคะ หรือช่องรอฟรีซรอออกมาจากฟรีซนะคะ อันนี้ป้าน้องไม่ทันคิด เอาออกมาจากตู้ เดี๋ยวป้าน้องก็จะใส่ ภาชนะนะคะ เราเอาไปนึ่ง ป้าน้องก็จะมาใส่โถเซรามิกค่ะ จะไม่อุ่นทั้งถุงพลาสติกนะคะ อันนี้ฟักต้มยาจีนค่ะ อันนี้ คือหลนปลาเค็มนะคะ อร่อยมากจนอดใจที่จะกินอีกไม่ได้ค่ะ พอดีตอนนี้ยอดมะกอกก็เยอะนะคะป้าน้องก็ไปเก็บยอดมะกอก แล้วก็จะเปลี่ยนผัก ไม่กินซ้ำกันนะคะ ป้าน้องก็จะนึ่งกินกับข้าวเต้าเจี้ยว เอ้ย ขอโทษนี้มีถั่วหวานนะคะป้าน้องจะนึ่งกินกับหลนปลาเค็มค่ะ ถั่วหวานนะคะป้าน้องก็จะนึ่งกินกับ หลนปลาเค็มค่ะ ป้าน้องจะต้องเปลี่ยนผักไปเรื่อยๆนะคะ เพราะคนสูงอายุแล้วเนี่ยต้องกินถั่ว ค่ะ กินถั่วกินนัทแล้วกินผักหลายๆสีก่อนนะคะ เราก็เอาออกจากลังถึงค่ะ แล้วเดี๋ยวมานอกน้ำเย็นนะคะ
นอกน้ำเย็นค่ะ เขาจะได้เขียว และดิดค่ะ บางเดี๋ยวจะมาแต่งจานอาหารนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผัก เห็นไหมคะ หลนเต้าเจี้ยวเนี่ย เราทำแล้วเราเก็บไว้เนี่ย เราก็มาอุ่น แต่อย่าอุ่นทั้งถุงนะคะ อุ่นใส่ภาชนะที่เป็นสเตนเลสหรือเซรามิกค่ะ เนี่ย แล้วเราก็มาจัด เราก็เปลี่ยนผักนะคะ ถึงยอดมะกอกจะซ้ำอย่างเดิม แต่ก็มีผักกาดหอมค่ะ แล้วก็มีถั่ว มีแรดดิชค่ะ นะคะ นกยังมากินเลยนะคะ เห็นไหมคะ การ ใช้ชีวิตเนี่ย ให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยค่ะ ต้องเคลื่อนไหว พยายามเช้ามาก็เดิน ที่สนามหญ้านะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ออกกำลังกายนิดหน่อย เช้ามาเมื่อเช้านี้ป้าน้องจะดื่มน้ำอุ่นประมาณ1แก้วหรือ1แก้วครึ่งค่ะ เพื่อให้ ร่างกายไม่ขาดน้ำ แล้วก็ จะทำให้ เขา ล้างกระเพาะนะคะ จะทำให้เลือดไม่เข้มข้นค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ การจัดอาหารเนี่ย ถึงแม้จะเป็นอย่างเดียวกัน เราก็สามารถจัดได้ แบบต่างๆค่ะ ให้แตกต่างแล้วก็น่ารับประทานไป นะคะ มีคนถามมาบอกว่าหลนเต้าเจี้ยวป้าน้องเนี่ยใส่ ข้าวหมากหรือแป้งข้าวหมากขอโทษค่ะป้าน้องพูดผิดค่ะ ใส่ข้าวหมากค่ะ แป้งข้าวหมากคือเป็นผงเป็นก้อนเชื้อของ เป็น ปั้นเป็นก้อนๆเขาจะเอามาทำข้าวหมากค่ะ ใช้ข้าวหมากที่ทำแล้วนะคะ มาทำค่ะ ป้าน้องขอแก้นิดนึงนะคะ ขอโทษค่ะ เห็นไหมคะ การที่สุขภาพจะแข็งแรงเนี่ยป้าน้องตื่นเช้ามาเช้านี้ เรามีกับข้าวในตู้ ถ้าเผื่อเรารู้ตั้งแต่เมื่อคืนว่าเราจะกินอะไร เราก็ไปเอาออกมาไว้ก่อนค่ะ ก็จะได้อุ่นเลย แต่อย่าอุ่นทั้งถุงนะคะ มันจะเป็นสาเหตุของมะเร็ง เพราะในถุงเนี่ยมันมีสารอะไรก็ไม่ทราบ มันจะละลายมากับอาหาร ป้าน้องจะใส่ ภาชนะที่เป็นสเตนเลสหรือเซรามิก ถ้าเผื่อเราไม่ใช้เซรามิก เราก็ใช้สเตนเลส นะคะ เนี่ยเราสามารถอุ่นได้ถึง2ชั้นนะคะ อันไหนที่มัน ไม่สูงก็ไว้ชั้นล่างค่ะ แล้วเราก็ดูว่าอันไหนสุกก่อนสุกหลัง เราก็ ยกดูแล้วเอาออกมาได้ค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าอุ่นทั้งถุงพลาสติกนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าน้องจะซื้อสเตนเลสมาลายอันเนี้ยไว้ ได้ประมาณสัก10 อันมั้งคะ อันเนี้ยในลังถึงอันหนึ่งเนี่ยอุ่นได้สี่สเตนเลส4อันค่ะ เซรามิกอันนี้ใหญ่หน่อย มันก็จะได้แค่2อันนะคะ แต่ใส่สเตนเลสได้อีกอันก็เป็น3อัน ป้าน้องจะไม่ใช้ถุงพลาสติกเลยนะคะ จำไว้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากป้าน้องค่ะ อยากสุขภาพแข็งแรง ขยันเดินนะคะ อย่านอนเฉยๆ เรานอนเนี่ย มันกับข้าวที่เราไปกินไว้แล้วเนี่ย กับข้าวที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปทำให้ท้องอืดและสะสมเป็นไขมันค่ะ เรากินอย่างน้อย1 ชั่วโมงแล้วค่อยนอนนะคะ มื้อกลางวันเนี่ยเราจะพักผ่อนก็ได้ แต่กินแล้วก็เดินนะคะป้าน้องกินเสร็จป้าน้องจะออกเดิน ถ้าเผื่อมันร้อนก็เดินในบ้านค่ะ ถ้าเผื่อไม่ร้อนก็เดินสวนในบ้านค่ะ แล้วก็จะออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็เปิดดูจาก YouTube เนี่ยค่ะ ถ้าอะไรที่เขาดีเนี่ยเราก็ทำนะคะ อย่าอยู่เฉยๆนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ พยายามกินน้ำให้ได้ อย่างน้อยวันละ8แก้วค่ะ ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ เพราะถ้าเผื่อดื่มน้ำน้อยเนี่ย จะทำให้น็อกได้ค่ะป้าน้องเคยไปลาสเวกัสนะคะ เขาร้อนมาก เขาก็บอกว่าให้ถือน้ำแล้วค่อยๆจิบนะคะ ไม่ใช่ดื่มเอื้อกๆค่ะ จิบตลอดเวลาค่ะ เดินไปเดี๋ยวก็จิบนิดนึง ร่างกายจะได้ไม่ขาดน้ำนะคะป้าน้องเคยเห็นคนที่ไปด้วยนะคะ เขาดื่มเอื้อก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  พอเดี๋ยวเขาบอกป้าน้องว่าเขาเวียนหัว เสร็จแล้วเขาก็ หงายตึงเลยค่ะ ลิ้นจุกปากมือกำตาเหลือกเลยป้าน้องตกใจมาก อันนั้นเป็นบทเรียนที่ว่าที่เขาพูดนี่จริงนะ ไม่ใช่ไม่จริง บางคนไม่เชื่อค่ะ ขนาดเขาอยู่อเมริกานะคะป้าน้องไปเที่ยว แต่คนเขาบอกป้าน้องเป็นคน ฟังเหตุฟังผลแล้วก็พยายามทำตามค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ป้าน้องนำมาให้นะคะ จิตใจต้อง ปล่อยวางให้หมด ไม่เก็บอะไรมาคิดไม่เครียด แล้วเราจะทำให้ สุขภาพแข็งแรง ถ้าเผื่อเราเบื่ออาหารเนี่ย เราก็มีวิธีนะคะ เรากินอันนู้นอันนี้ไม่ถูกใจเบื่อไม่อยากกิน พวกน้ำพริกเนี่ยค่ะ น้ำพริกแกงส้มส้มตำอะไรก็ได้ค่ะ หรือบางทีของแค่แกงจืดนิดหน่อย แล้วก็มีผักมีเนื้อแล้วก็ซดน้ำแค่นี้ก็ช่วยได้ค่ะ น้ำพริก เนี่ยอย่างป้าน้องกินน้ำพริกกะปิ กินบ่อยก็โอเค มันชักเบื่อเริ่มเบื่อป้าน้องก็ทำหลนปลาเค็มว่าเดี๋ยวจะทำหลนเต้าเจี้ยวค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำน้ำพริกปลาร้าอะไรเนี่ยสับหว่างไปแล้วบางทีก็มีส้มตำค่ะ ช่วยให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอยากสุขภาพแข็งแรงอย่างป้าน้อง ทำตามนะคะ
คำตอบนะคะ
ที่หลายๆคนสนใจค่ะว่าทำไมป้าน้องทำอาหารทีเยอะๆเห็นไหมคะเช้ามาเนี่ยป้าน้องมีเวลาลงไปเดินสวน ดูผัก แล้วเก็บผักมานะคะ แล้วป้าน้องก็ เอากับข้าวที่ทำไว้นะคะมาอุ่นแต่อย่าลืมนะคะใส่เซรามิกหรือสเตนเลสอย่าอุ่นทั้งถุงพลาสติกนะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่มีเวลา ออกกำลังกายหรือไม่ถ้าเผื่อเราไม่มีเด็กนะคะฝ่าจะได้กินก็สายค่ะไปทำมาใหม่ทำไว้เนี่ย เราก็ออกมาเห็นไหมคะวันนี้ก็จะมีหลนตะจิ ขอโทษค่ะวันนี้ก็จะมีหลนปลาเค็มค่ะเปลี่ยนผักไปนะคะ แล้วก็มี ฟักเขียว ต้มยาจีนค่ะ เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขากินฟักดีนะคะฟักเนี่ยเขาจะ ให้ความเย็นค่ะ ให้ นะคะจะทำให้ร่างกายเราเย็น เห็นไหมคะ ทำตามป้าน้องนะคะ แล้วคุณจะอยู่อย่างสบายป้าน้อง81จะเข้า82แล้วป้าน้องก็อยู่ได้บางทีลูกเขา มารับไปไหนเขาจะถามแม่ว่าแล้วแม่มีอะไรกินไหมลูกไม่ต้องห่วงแม่เลย กับข้าวในตู้แม่มีเยอะแยะเดี๋ยวแม่ก็เอามาอุ่นกิน นะคะ เนี่ยมันสะดวกสบายหลายอย่างบางทีเราไปข้างนอกออกมาเนี่ย เราก็เหนื่อยหรืออยากพักผ่อนเนี่ยเอาไหนจะต้องมาหากับข้าวกินทำกับข้าวป้าน้องเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมจะกินเมื่อไหร่ก็ มีกับข้าวอยู่ในตู้ จะเห็นว่าทำทีเยอะๆ แต่ว่าก็มีแผนนะคะ ว่า ประการที่หนึ่งคือต้องการใส่บาตรทำบุญ นะคะเช้ามาเราก็ไม่ต้องมานั่งทำเพียงแต่เอามาอุ่น นะคะ จะกินก็เหมือนกันเราก็ไม่ต้องมานั่งทำเอามาอุ่นวันไหนเราว่างหรือมีเวลาหรือไม่เหนื่อยจนเกินไปเราก็ทำค่ะแล้วโดยเฉพาะป้าน้องทำ YouTube เนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนรายการอาหารบ่อยๆนะคะ เพื่อให้ FC เนี่ย ได้เรียนรู้ และป้าน้องก็จะสอนวิธีการดำรงชีวิตให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำตัวง่ายๆอย่างมีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาซื้ออาหารกินประจำบางทีก็เบื่อจะทำก็ไม่รู้จะทำอะไรเปิด YouTube ครอบจักรวาลของยายน้อง อาหารบางอย่างยายน้องมันทำง่ายๆนะ ก็ทำให้เขาเนี่ย มีความ มีความสุข แล้วก็สดชื่นค่ะ เขาบอกว่าน้องเธออย่าเลิกทำนะ YouTube อะอาหารเธอเนี่ยง่ายๆ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าเขาชอบมาก ยังไงก็อย่าลืมกดหัวแม่โป้งขึ้นอันนี้ให้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ YouTube ของป้าน้องต่อไปนะคะ วันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีเพื่อนเขาทักค่ะ เพื่อนเขาทักค่ะว่าป้าน้องอะน้ำหนักน้อยไป แต่จริงๆ น้ำหนักป้าน้องอยู่ในมาตรฐานนะคะ ป้าน้องหนักได้ เอาส่วนสูง 155 ลบ 105 หรือ 110 ค่ะ คือมาตรฐานของคนเอเชียนะคะ น้ำหนักป้าน้องก็จะอยู่ในมาตรฐานค่ะ แต่พอสูงอายุแล้วเนี่ย อ้วนนิดหนึ่งก็ดีค่ะ แต่อย่าให้อ้วนมากนะคะ ป้าน้องก็ช่วงนี้ก็พอทำ หลนปลาเค็มเนี่ย แทนที่ป้าน้องจะกินข้าว1ทัพพีนะคะ ก็กลายเป็นทัพพีครึ่งค่ะ แต่ป้าน้องก็จะปล่อยแค่ระยะหนึ่งนะคะ ไม่กี่วัน แล้วป้าน้องก็จะกลับเข้าสู่ปกติ ไม่งั้นเดี๋ยวพอน้ำหนักขึ้นแล้วจะให้ลงเนี่ยยากค่ะ นะคะ แต่จะสังเกตไหมคะ อาหารป้าน้องเนี่ยมีทั้งผัก มีทั้งเนื้อสัตว์ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ ขนาดฟักตุ๋นป้าน้องก็ใส่เครื่องยาจีนนะคะ เขาก็มีประโยชน์ อย่างเกากี้เนี่ยเขาก็บำรุงสมองค่ะ ก็มีพุทราจีนด้วยนะคะ มีเห็ด มีอะไรป้าน้องก็ใส่ไปค่ะ อาหาร ตำราเขาบอกไว้ เราเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมได้ค่ะ ไม่ตายไม่ผิดแล้วค่ะ กล้าได้กล้าทำป้าน้องเป็นคนกล้าได้กล้าทำค่ะ เพราะเรารู้คุณค่าของด้านอาหารนะคะ ไม่ใช่ว่า ทำอะไรไปปั๊บจะต้องยืนพื้น อย่างมีคนบอกป้าน้องว่า แกงป่าทำไมไม่ใส่พริกไทยอ่อน ก็มันไม่มีนี่คะ บางทีเราไปซื้อมันไม่มี หรือโดยเฉพาะซื้อรถหน้าบ้านเขาไม่มีพริกไทยอ่อน แต่ในเครื่องแกงอย่าลืมนะคะ ว่าเราใส่พริกไทยเม็ดเข้าไปแล้วค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ มันไม่ตายตัว อย่างแกงป่าเนี่ย จะใส่มะเขือก็ได้ มะเขือพวงก็ได้ ยอดมะพร้าวอ่อนก็ได้ ยอดสับปะรดก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ ได้เยอะแยะเลยค่ะ ผักอ่ะ มันไม่ตายตัวนะคะ